เตรียมตัวแล้วจ้าเพื่อนๆ เตรียมตัวล้างมะกรูดแล้วจ้ามะกรูดนี่ก็ไปขอน้องสะใภ้มาดอกจ้ะ เตรียมล้างละแช่น้ำไว้ล้างไว้หลายน้ำแล้วจ้ะตอนนี้ก็แช่น้ำส้มไว้ น้ำผสมน้ำส้มนี่แหละจ้ะแล้วต่อยก็ทีเอาแต่ผิวเข้าไปจะหั่นผิวเขาตากแดดเนาะแล้วก็ใบเขาแล้วล้างแล้วก็ พึ่งก็ให้เขาไอ้สะเด็ดน้ำน้อยนึงแล้วก็จะจังจะเอาไปตากเอาต่อยก็จะเอาแบบแห้งเนาะติดไปกินอยู่เยอรมันเดี๋ยวมาเบิ่งวิธีการทำกันเนาะเพื่อนๆเนาะ
Oder? Ja, ja, finde, oder?
โอ้ยน้ำปัดมือ ตัดเอาแต่ใบงามๆมันไปตากแดดเหมือนตากแดดเหมือนพึ่งร่ม ถ้าตากแดดสีเขาสีออกเหลืองๆ พึ่งร่มไว้สีเขาสีเขียวงาม เยอรมันก็ใส่ถุงน้อยๆหนึ่ง2-3 ยูโร100 กว่าบาทบางห่านก็แพงๆแต่นิดเดียวจ้ะ ถุงประมาณกระแบะมือนี่ นิดเดียว ถุงละขีดบ่เขาขาย3 ยูโร 99 2 ยูโร 99คนเด้เนี่ย นี่ของฟรี ถ้าเอาใบสดไป ถ้าเจอตรวจเขาเอาเฮาถิ่มเบิดเด้อนี่ อันนี้บ่งามก็เอาเนาะ เพราะถ้าเฮาตากแห้งไปนี่รอดจ้ะ เพราะว่าถ้าเอาใบสดไป ก็ย้านเป็นเอาเชื้อโรคเชื้อรา แล้วก็อิหยังเนาะเขาเอิ้น เพลี้ยเข้าประเทศเขาเพื่อนๆ พอหลายคนถามเป็นคือตากไป คือบ่ไปซื้ออยู่พุ้น ซื้ออยู่พุ้นมันก็ได้เนาะ แต่มันแพง ไสๆ ก็มาแล้ว บ้านเฮาของถูก ของถูกว่าซั่น ของฟรี ตากไว้นี่กินได้ โอ้ย 5 ปี 10 ปีพุ้นเด้อ ใบงามๆ อันนี้ก็เป็นมะกรูด ผิวมะกรูด อาต้อยก็เฮ็ดใส่ถาดแนวนี้ไว้ ผึ่งลมจะบ่ตากแดด เพราะว่าถ้าตากแดด มันสิออกเน่า มันฮ้อน ฮ้อนแล้วสีสิเพี้ยนเลย เดี๋ยวต้อยก็ต้องไปใส่ถาดใหญ่ขยายผึ่งลมไว้ เพราะอากาศบ้านเฮามันฮ้อนอยู่แล้วเนาะ ยำเฮ็ดต้มยำ ใส่แทนแบบสดได้ เพราะว่าแบบสดเฮาแช่แข็งแล้ว มันก็กลิ่นมันก็เพี้ยนจ้ะ แต่จั่งซี้กินดีแล้วก็แบบแห้งเด้อ อาต้อยสิแนะนำ ตากแห้งแล้วใส่เครื่องปั่น ปั่นให้แบบให้ละเอียดนะจ๊ะ ชงเป็นชาดื่มแก้ท้องอืดดีมากเลยจ้ะ แต่นิดเดียว ใส่ประมาณปลายช้อนชาเด้อ แล้วก็กับน้ำร้อนเนาะ แล้วดื่มมันช่วยให้ เอิ้นหยังล่ะ ลดกรดในกระเพาะเฮา ใบบ่งามมากิน ยามเฮาไปซื้อที่เขาตากแห้งขายนะ เขาบ่ได้ล้างเด้ ลางเทื่อไอ้ไปเอามายังเป็นอิหยังล่ะ คือรังแมงมุมน่ะจ้ะ ยังติดเลย บ่งามก็เอาออก ล้างเองตากเองกินแล้วสบายใจสบายปากนำเด้อนี่ ตัดใบเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวจะไปตากกันเพื่อนๆ เนี่ยตากทั้งถาดแนวนี้เลยจ้ะ ตากลมเอาเนาะ นี่เดี๋ยวไปเพิ่งใส่ผ้าออก วิธีการตากของอาต้อยเบิ่งเอาเด้อจ้ะเพื่อนๆ อาต้อยตากในบ้านเลยจ้ะ เพราะว่าอากาศมันร้อนเนาะ ทางข้างเนี่ยอาต้อยก็เปิดพัดลมถิ่มไว้จ้ะ ข้างซ้าย ข้างขวาก็เปิดพัดลม แต่บ่ให้โดนเขาโดยตรงเด้อจ้ะ เพราะว่าอาต้อยย้านใบมันสิปลิวหนีนะจ้ะ เดี๋ยวผิวมะกรูดเนี่ยอาต้อยมื้ออื่นก็จั่งสิเอาออกไปตาก ไปตั้งหน้าบ้านจ้ะ ตอนนี้มันมืดแล้ว อาต้อยก็ต้องเก็บเข้าบ้านก่อนเนาะ แต่ใบมะกรูดตากไว้อย่างนี้เลยจ้ะเพื่อนๆ เริ่มแห้งแล้วจ้ะ ตากอีก 2 มื้อก็สิได้เก็บใส่ถุงแพ็คแล้วจ้ะ ใบมะกรูดตากในร่ม ผิวเขา สีเขาสิงามแนวนี้แหละจ้ะ นี่ก็เหลืออีกครึ่ง อีกประมาณ 2 มื้อก็สิเก็บใส่ถุงแล้วจ้ะ ถ้ามักคลิปนี้อย่าลืมเพื่อนๆ จ้ากดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจอาต้อยนำจ้ะ ขอบคุณที่มารับชมคลิปนี้นะจ้ะ ไว้พ้อกันคลิปหน้าจ้ะ สวัสดีจ้า